สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนนะครับผมดำริศวิยกุลครับ
และผมการเหมสมิติครับ
ครับเราก็มีข่าวสารสาระจากทั่วทุกทุกมุมโลกนะครับเกี่ยวกับคนไทยและเรื่องที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอในรายการนะครับ
ครับผม วันนี้สาระน่ารู้เรื่องแรกนะครับเริ่มที่ประเทศเปรูกันก่อนนะครับโดยนายกำธรสิทธิโชติเอกอัครราชทูตณกรุงลิมานะครับได้นำคณะข้าราชการจากสถานทูตไปจัดงาน Thai Festival ที่เมืองคัสโคนะครับเมืองหลวงของแคว้นคูโซทางตอนใต้ของเปรูนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประเทศไทยในด้านอาหารการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและวัฒนธรรมครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นโอกาสในการหาพันธมิตรและลู่ทางในการดำเนินการความร่วมมือในทุกมิตินะครับในพื้นที่ท่องเที่ยวของ พื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศเปรูด้วยครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ครับ
สาระที่สองนะครับไปที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงยังมีรายงานนะครับในการติดตามคณะของนายอัศสิทธิ์ดำรงรัตน์นะครับประธานโครงการ Power of Society นะครับของมูลนิธิหมอ สิบเก้า บาทนะครับร่วมกับชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับไปจัดงานโปรโมทวัฒนธรรมและหารายได้จัดซื้อจักรยานจักรยานนะครับให้กับเด็กยากจนที่ร้านอาหารไทยชื่อซอย ยี่สิบสอง กรุงโซลนะครับ
ครับ
งานนี้คุณจักรจันทร์อาคัมศิรินางเอกจากช่องเจ็ดสีคุณไข่มุก ชุติมาดุรงเดชนะครับมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันเก้า คุณศรีรัตน์เรืองศรีมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันสิบ แล้วคุณวาสินีวีรพงศ์มิสเอเชียเฟรนชิพปี สองพันสิบเอ็ด ก็ไปร่วมงานด้วยโดยมีนักธุรกิจนักธุรกิจชั้นนำของเกาหลีใต้เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยครับ
ครับและเดี๋ยวติดตามช่วงคนไทยไกลถิ่นและก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีวันนี้นำผู้ชมมาอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งวันนี้เองจะครับจะมาถ่ายทอดนะครับถ่ายทำนะครับการแสดงคอนเสิร์ตครับเพลงพระราชนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศสนะครับครั้งแรกเลยนะครับที่กรุงปารีสแห่งนี้นะครับวันนี้อยู่กับผู้ประพันธ์นะครับกับ คำร้องที่เป็นภาษาฝรั่งเศสในครั้งนี้นะครับคือคุณเปรมิกาสุจริตกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการวันนี้นะครับช่วยเล่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้หน่อยครับ
คือมันเป็นโครงการซึ่งดิฉันก็ได้ริเริ่มมาเมื่อร่วมสี่ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม นำบทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยสี่เพลงแรกเนี่ยนะคะมาเรียบเรียงแล้วก็แปลเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ได้ทำเรื่องขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอัญเชิญมาแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะแล้วก็
ครับผม
ท่านก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานดิฉันก็ รู้สึกว่าเป็นอะไรซึ่ง ภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะแล้วก็เลยเป็น
ครับ
แรงบันดาลใจที่จะให้ที่จะทำตรงนี้ต่อไป
แดงวันนี้นะครับมีทั้งหมดใช้บทเพลงทั้งหมดกี่บทเพลงครับ
เราใช้ สิบสี่ เพลงค่ะ แต่ว่า ที่เรียบเรียงที่แปลทั้งหมดคือ ยี่สิบเจ็ด เพลงค่ะแน่นอนนะคะ
ครับผม
งานซึ่งใหญ่มันก็ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆฝ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่ที่ทางเราได้มีโอกาสมาแสดงถึงกรุงปารีสครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ด้วยความร่วมมือจากสถานทูตไทยนะคะที่กรุงปารีสแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็จะมีบริษัทเอกชนที่ ได้ ให้ความสำคัญกับโครงการนี้นะคะ อย่างเช่นปตท บริษัทปตทนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตอนหลังเนี่ยค่ะก็ได้ไปพบกับทางชมรมสตรีไทย
ครับ
นะคะ ที่กรุงปารีสก็ทาง นายกสมาคมคุณ ปณิธานตาบูเคลก็ได้ให้ความเมตตากับโครงการเรามากเลยนะคะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือทุกอย่าง แต่ก็ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่ จะเป็นครั้งแรกที่เราจะนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศสมาเผยแพร่ที่กรุงปารีสนะคะ ให้ ชาวต่างชาติได้สัมผัสกับ ความไพเราะ แล้วก็ปรีชาสามารถของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคุณปริมิกาสุจริตกุลนะครับสำหรับข้อมูลที่ได้รับในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ในชีวิตของเรานั้นเราทุกคนคงอยากจะประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จนั้นมีสองวิธีการให้ทำ หนึ่งลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จด้วยมันสมองสองมือของเรา เรียกว่าลุยด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของเราเอง วิธีนี้ค่อนข้างจะช้ากว่าจะประสบความสำเร็จ บางทีเลือดตาแทบกระเด็น แต่มีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ มองหาใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นคนต้นแบบของเรา แล้วเรียนรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จได้ยังไง ถอดบทเรียนจากเขาว่าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างไร แล้วเจริญรอยตามเขาแต่อย่าเท่าเขาต้องสำเร็จให้ยิ่งใหญ่กว่าเขา คนที่เรามุ่งมองว่าจะเป็นต้นแบบของเรานั้นแหละ ภาษาพระเรียกว่าเป็นคนที่ควรบูชา และการบูชาที่ดีที่สุดก็คือ เรียนรู้จากเขาแล้วนำกลับมาพัฒนาตัวเรา ถ้าเราทำได้วันหนึ่ง เราก็จะสามารถโดดเด่นไม่น้อยไปกว่าคนที่เรายกย่องและก็บูชา สมกับคำกล่าวที่ว่า บูชาหรือยกย่องคนที่ควรบูชา เป็นอุดมมงคลของชีวิต
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเจษฎากตเวทินนะครับกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเรียกว่าเพิ่งรับตำแหน่งหมาดๆนะครับสวัสดีครับท่านกงสุลใหญ่
สวัสดีครับ
ครับ จริงๆถ้าคน ที่ติดตามข่าวข่าวของกระทรวงการต่างประเทศจะ อาจจะจำท่านได้ดีท่านเป็นรองอธิบดีกรมสารนิเทศเก่าหรือเราทำหน้าที่รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเหมาะสมแล้วที่ไปอยู่ที่ เมืองที่มีคนไทยอยู่มากที่สุดในต่างประเทศ
ครับ
แล้วเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับศึกษาพื้นที่อย่างไรไปบ้าง
ครับก็ก็พยายาม ทำความรู้จักคนนะครับในกลุ่มต่างๆ
ครับ
ซึ่งคุณดำริศก็ได้ช่วยไว้มากนะครับที่ที่ได้พาคณะต่างๆจาก
ครับ
แอล เอ มาก็ได้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้ได้ได้พูดคุยและทำความรู้จักกัน
ครับ ครับเพราะช่วงยังไม่ไปรับตำแหน่งแต่ว่าทำหน้าที่กงสุลใหญ่อยู่ที่เมืองไทยเลยรับคณะจากจากอเมริกาเนี่ยหลายคณะแล้วใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
ทีนี้ในในในพูดถึงเรื่องคือเท่าที่ทราบคือท่านได้ศึกษาปัญหาใน ใน แอล เอ และเมืองต่างๆที่รับผิดชอบอยู่แล้วมีแนวนโยบายในการทำงาน สานต่ออย่างไรบ้าง
ครับก็ ท่านกงสุลใหญ่คนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทั้งทั้งตั้งแต่สมัยท่านจักรบุญหลงท่านดำรงนะครับท่านก็ได้สร้าง
ครับ
มีมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆไว้เยอะนะครับซึ่งก็คิดว่า
ครับ
ในช่วงต้นเนี่ยก็คงไปสานต่อสิ่งที่ท่านได้ทำกันไว้นะครับ
ครับ
เพราะว่าก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่า พี่น้องชาวไทยเราอยู่ที่ที่ลอสแองเจลิสที่เดียวก็เป็นแสนแล้วนะครับ
ครับหลายแสนคนเลย
ขณะขณะที่ ความรับผิดชอบของสถานกงสุลใหญ่จริงๆเนี่ย ครอบคลุมไปถึง สิบสาม รัฐนะครับทางทางฝั่งตะวันตกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับครับ
ครับ มีตอนนี้เตรียมที่คิดโครงการอะไรใหม่ๆไหมหรือว่าไปขอไปตั้งหลักใน สานต่อโครงการเก่าก่อน
ครับก็ก็ขอไปไปเริ่มโครงการเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็คิดว่าในระหว่างที่สานต่อโครงการ เก่าเนี่ยนะครับ ก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้มองออกนะครับว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยเพื่อจะเสริมต่อยอดสิ่งที่เขาทำดีๆกันไว้แล้วเนี่ยควรจะทำอะไร
ครับ ครับ
คือประเด็นสำคัญของผมเนี่ยคือ คือโครงการที่คิดออกมาเนี่ยทำแล้วมันควรจะต้องทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็แล้วก็ยั่งยืนนะครับ
ครับ ตอนนี้ทราบว่าไปรับตำแหน่งเนี่ยไปเพราะว่าข่าวดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงการต่างประเทศก็ มีเซ็นความร่วมมือแล้วที่จะให้มีการต่อบัตรประชาชนให้กับ คนไทยอยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ลอสแอนเจลิสก็เป็นเรียกว่า เป็นนำร่องเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็เป็นหนึ่งในในสามออฟฟิศเอ้ยในห้าออฟฟิศนะครับที่ที่เป็นนำร่องสำหรับปีนี้นะครับในการที่จะ
ครับ ครับ
ออก คือบัตรบัตรประชาชนนะครับคือในกรณีที่ต่ออายุนะครับแล้วก็ในกรณีที่ชำรุดเนี่ยเสียหายนะครับก็ก็ก็สามารถทำได้ซึ่งคาดว่านะครับ
ต่อฮะต่อ ครับ
ก็คงจะประมาณกลางปีนี้นะครับ
กลางปีนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยตามที่ผมทราบเนี่ยก็คือ มีออกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับที่เราไปปีหนึ่งสิบสามครั้งอยู่แล้วนะครับกงสุลสัญจร
ครับ ครับ ครับแต่ว่าถ้ามีการเปิดต่อบัตรประชาชนนี้คิดคิดว่าจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นไหมฮะ
ครับ ก็อาจจะใช้ของเดิมแต่หมายถึงว่าบริการเราเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับนอกจากทำพาสปอร์ตแล้วเราก็ไปช่วยในการต่ออายุบัตรประชาชนด้วย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ต้องขอดูนิดนึงในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพราะมันจะต้องเกี่ยวกับการที่เชื่อมโยงกันไอ้คอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับแต่ท่านที่จะไปรับตำแหน่งกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสจะมีอะไรที่จะกล่าวกับคนไทยที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบสามรัฐที่ดูแลไหม
นะครับ ครับก็ก็ต้อง เอ่อทุกอย่างของศาลกงสุลใหญ่จะทำสำเร็จได้นะครับก็ต้องความร่วมมือกับของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เอ่อ พวกเราเองซึ่งอยู่เนี่ย สิบกว่าคนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับคงทำดูแลท่านได้ไม่ทั่วถึงทุกคนแน่นอนแต่สิ่งที่เราอยากจะทำก็คืออยากให้ท่านมีการรวมตัวกันนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีตัวแทนนะครับซึ่งเราก็จะผ่านตัวแทนเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปเพื่อคิดว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้บริการต่างๆของของสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเข้าถึง พี่น้องประชาชนได้มากที่สุดครับ
ครับนั่นเป็นความรู้สึกของกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสคนใหม่นะครับคุณเจษฎากตเวทินนะครับวันนี้ขอบคุณท่านกงสุลใหญ่ครับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ครับช่วงสุดท้ายครับกับปฏิทินต่างแดนวันนี้เริ่มที่ประเทศออสเตรเลียก่อนนะครับนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศครับกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ก็ได้จัดงานสาธิตการทำอาหารไทยนะครับที่บ้านพักกงสุลใหญ่นอร์ทซิดนีย์โดยมีกลุ่มสตรีนานาชาติและกลุ่มสตรีนักการทูตในซิดนีย์นะครับไปร่วมงานโดยเชิญคุณสุเจตแสงคำนะครับและคุณพลตันทเสถียรไปสาธิตการทำแกงมัสมั่นบรรยากาศก็เป็นที่ประทับใจครับรวมทั้งกลุ่มสตรีที่ไปร่วมงานก็ได้ขอให้ท่านภริยาของกงสุลใหญ่นะครับจัดทัวร์ไปชิมอาหารที่เมืองไทยด้วยครับ
ครับ ต่อไปเป็นเขาดาวงานไทยนิวเยียร์ สองพันสิบสอง นะครับ สงกรานต์ Festival ครั้งที่ เก้า นะครับ วันที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งปิดถนนฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิสจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับ คุณมาลีเหมือนรักษานะครับ ประธานจัดงานปีนี้ก็ประชาสัมพันธ์มาว่า ปีนี้มีการจัดการแสดงถึง สาม เวทีใหญ่นะครับ แล้วก็เวทีการประกวดมิสไทยทาวน์ สองพันสิบสอง ด้วย แล้วก็จะชมความบันเทิงจากเวทีทั้งสามนี้อย่างจุใจเลยนะครับ
ครับ
เพราะมีศิลปินจากเมืองไทยไปร่วมงานด้วย งานนี้สนับสนุนโดยศาลกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส สภากรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็การบินไทยจำกัดมหาชนครับ
ครับก็อย่าลืมครับไปร่วมงานการให้มากๆเพราะงานคนไทยอยู่ในต่างแดนก็เหมือนอยู่บ้านเรานั่นเองครับ
ครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
ครับแล้วก็ถ้าจะติดตามย้อนหลังนะครับชมได้ที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่า
Thailand Report แล้ว
ครับ
แล้วปีตามด้วยปี สองพันสิบสอง
ครับดูได้ครับย้อนหลังทุกวันนะครับที่เราออกอากาศ
แล้วก็ยังดูได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีนะครับ ซึ่งสามารถรับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ใช่แล้วครับและวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน